สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับอยู่กับผมรถไถโซนบ้านนอกครับนี่ครับมาแล้วครับ มาแบบดิบๆเลยนะครับ โอ้ดินนุ่มๆเลยนะครับ มาลุ้นภารกิจกันว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะพี่น้อง นะครับสโลเหลืองของเรา ติดลมนะฮะ นะครับ เอ้ยจ้อยจ้อยเอาไปตรังสันนะไม่เอาไปอิง จ้อยหมดเลยไปเชิญดาติดทะเลาะ เชิญดาติด นี่ตรังใจหมดเลยนี่ ไม่จะไปอิงตัวขนมคลัง ลองมาตีมาหมดเตอเจนเชิญเอาเตอ เต้ ไม่ลองเลยเตอ นะครับ นี่ อืม เอาเอง นะครับ แต่ไปพอดมุนหน่อย อามิมแต่ไปพอดมุน นะครับ ลุ้นกันว่าจะ ขึ้นหรือไม่ขึ้นนะฮะ นี่ครับ สักครู่ครับ ครับ แมคโครยังมิดล้อเลยนะฮะ นี่ครับ ว้าลูกเจ้าล้อ จัดกินเอามันดิ ครับ ไอ้ไปจัดกินเอาเลยมันดิ สันวิเจ้าน่ะเป็กนู่น สันสันวิเจ้าน่ะเป็กที่นี่น่าเชื่อนู่น โต้ พอ ไอ้พี่เชื่อเนี่ยติ๊ก หมดตรังเลยมันเอ้ยพูดจนนี่เลย โมตรังมือบ้านดิ
ตรองมาเต้ชุบ
ชุบไว้ทีด ไม่ได้เอง ตัวหน้า
พอพอ พอพอพอ ยิงเละนั่นดิตรงเนี้ยยิ่งตัก
เดี๋ยวเราเอาไม้มาก่อนครับ นี่ครับเอาไม้มาก่อนฮะ
ตอนนี้มันยังน่าเชื่ออยู่ตัดไม้มาเรียงแล้วก็ดึง
นี่ครับ
เลย ออกโรงอีกแล้วเรา
เอ้ยดำ
ครับผม
ตาบ้านก็กัด
โอเคครับผมไดพุย ไม่ใช่ซีพุยนะไดพุย นะครับ ก่อนครับ